คณะสีเฟื่องฟ้าทำการแสดงอยู่ในกำหนดเวลาที่กำหนดให้นะครับเพราะฉะนั้นคณะสีเฟื่องฟ้าจะไม่มีคะแนนที่ติดลบในเรื่องของเวลา
ร้อนร้อนกูอยู่ด้วย โอ้ยอยู่ด้วยแนทอยู่หน้าหน้าหน่อยหน้าหน้าใช้แสงแล้วมุมนี้
เพราะฉะนั้นคณะสีสุดท้ายนะครับเมื่อพร้อมส่งสัญญาณให้ครูทราบด้วยนะครับ
เนี่ยน้องจะไม่โดน ใครก็ได้เอาหมวกให้กูหน่อยตาเอาหมวกให้หน่อยดิหาหมวกให้หน่อยร้อนหมว
คณะสีราชพฤกษ์พร้อมแล้วครับเริ่มการแสดงครับ
กสิ
ไหนว่าตรงกลาง
Ladies and gentlemen, welcome to ราชพฤกษ์ Special Show ยินดีต้อนรับทุกท่านก้าวเข้าสู่การแสดงที่แสนจะสนุกสนาน และไม่เคยมีที่ไหนมาก่อน ซึ่งแสดงถึงความรักและความสามัคคี ของจะพาพวกเราก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนณบัดนี้
เฮียกูไปละ ไอ้เฮียกูร้อนว่ะ ร้อนจังเบย กูมองไม่เห็น
เราทีมชีเดอร์ราชพฤกษ์ เราทีมชีเดอร์ราชพฤกษ์ขอนำเสนอบทเพลงพิเศษขอนำเสนอบทเพลงพิเศษฮาโลวีนฮาโลวีนพร้อมนับ1 2 3 4
เชี่ยมองไม่เห็นเลยว่ะ คนนั้นน่ะคนนั้นสวยอ่ะคนนี้เรียกไม่เห็น สวยอ่ะ เป็นตาลาโซ่โซ่ อ้าว จักรแลน้ำเป๋ รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจเกินแก่มันแรงลงไปอ้าวอ้าว อ๋ออีเตยแม่งก็เจ๋งอะ พูดเด็กเจพูดเด็กเจพูดเด็กเจได้หรือเปล่าย้ำว่าเธอนั้นยังรักกันอยู่ เฮ้ยอีโตยโหดว่ะ
จบลงไปเรียบร้อยนะครับในการแสดงในรอบที่2นะครับปิดท้ายปิดงานด้วย